สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในโคตร React นะครับผมสำหรับวันนี้ริวจะมา React ตัวอย่างนะครับผม Official Trailer วาระซ่อนเร้น Hidden Agenda นะครับผมซีรีส์ของพี่จุงพี่ดังเรื่องที่ 2 แล้วนะครับผมซีรีส์คู่ Our Skyy ไม่นับเนาะถือว่าเป็นตอนพิเศษนะครับผมโอเค เนื้อหาซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ รอมานานมากๆ
ผมคิดว่าการสานสัมพันธ์ทุกรูปแบบเนี่ยไม่ควรมีการซ่อนเร้นหรือการปกปิด
โอ้เปิดมา
ขอค้านครับ ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องเปิดเผยอะไรทุกอย่าง
ก็โต้วาทีเลย
ทำไมอะครับ
แล้วมันหมายความว่าอะไรอะครับ
แต่ถ้าปกปิดเราเข้ามาโดยที่มีจุดประสงค์นะครับ
สำหรับผมแล้วเนี่ย วาระที่ซ่อนเร้นมันคือความลับ
เปิดมาโต้วาทีเลยจ้า
กี่ปีแล้วที่มึงบอกมึงจะจีบนิตากูไม่เห็นมึงจีบอะไรเลย
กูไม่รู้จะเริ่มยังไงวะมึง
อ่ะไอ้โจ๊กไง ไอ้โจ๊กอ่ะมันเคยคบกับนิตาไง มึงก็ไปขอให้มันช่วยดิ
แค่เดินผ่านมึงยังไม่กล้าเลย แล้วมึงจะไปจีบเขาเนี่ยนะ
พี่ดังลุคเนี้ยบอกเลยน่ารักจริงๆนะใส่แว่นแล้วแบบ
มึงเป็นเพื่อนที่กูติวจนมึงเข้าชมรมได้นะเว้ยอย่าลืมเรื่องที่กูขอให้มึงช่วยด้วยนะ
กูก็เริ่มสอนมึงแล้วนะ
หน้าเด็กไปเลยอ่ะ
เวลามึงไปเดทกับใครสักคนเนี่ย มึงห้ามจ้องเขา
โอ้ยเอ้ย
การแต่งกายก็สำคัญเหมือนกัน มึงต้องรู้จักบุคลิกภาพของตัวเอง ลองชวนเขาออกเดทดิ
ชวนมึงออกเดท เราลองไปเดทกันไหมครับ
ตลกเว้ย
มาเซลฟี่กัน พี่ยิ้มหน่อยดิ
อุ้ยไปถ่ายที่
โคตรสูงเลย ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน มึงว่าถ้าเรารู้สึกใจสั่นกับใครสักคน มันแปลว่าเรารู้สึกดีกับเขาปะวะ
ถ้ามึงไม่รู้สึกเนี่ย ใจมึงจะสั่นได้ไงวะ
สองคนเนี้ยไปสนิทกันมาตั้งแต่ตอนไหนอะ
มึงเป็นไรเนี่ย
ทั้งหมดคือกูคิดไปเองใช่ปะ
หลังจากนี้เนี่ย กูอยากทำให้มึงเห็นว่ากูชอบมึงจริงๆนะครับ
นั่นไง กลายเป็นว่ามาชอบกันเองจริงด้วย
จริงๆแล้วมันเกินฝันกูไปมากเลยรู้ป่ะ
โอ
การที่กูมาอยู่ที่นี่กับมึง
้
ฝันของมึงเป็นไงบ้างอะตอนเนี้ย
อยากมีมึงอยู่ข้างๆแบบนี้ตลอดไป
เมื่อกี้เห็นรูปหน้าพระอาทิตย์อะแบบนึกถึงเทเลทับบี้เลย โว้ย
เฮ้ย โซ่
วาระซ่อนเร้น
ว่าแต่มึงอ่ะรีบกลับไปอ่านหนังสือเหอะ ไอ้โจ๊กทำอะไรเนี่ย
ชาร์จแบต
มึงจะเอาแบบ fast charge ป่ะล่ะ
ติดตามชม Hidden Agenda วาระซ่อนเร้น ทุกวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 และรับชมพร้อมกันทั่วโลกทาง YouTube GMM TV เริ่ม
อุ๊ย ดูผ่าน YouTube ได้ด้วย yes
9 กรกฎาคมนี้
พูดได้คำเดียวนะครับผมคือหลังจากดูตัวอย่างเรื่องนี้ บอกตรงๆขิดละ <laughs> ฟินจนขิดเลยนะครับนี่แค่ตัวอย่างเองนะนี่ซีรีส์เต็มๆริวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมอนจะขาดไหมนะครับผมโอเค กลับเข้าเรื่องก่อนวาระซ่อนเร้นนะครับผม Hidden Agenda นะครับ อีกหนึ่งซีรีส์นะครับผมที่รองมาตั้งแต่ GMMTV 2023 นะครับผมในที่สุด วันที่ 9 กรกฎาคมนี้เราก็จะได้ดูกันแล้วนะครับผมซึ่งวันที่ลงคลิปก็คือ25 มิถุนายนเนาะ9 กรกฎาคมอีก 2 อาทิตย์นะครับผมไม่นานไม่นานจากที่ดูตัวอย่างทั้งหมดอะสิ่งที่ริวสะดุดตาแล้วคือแบบเด่นๆเลยนะก็คือลุคใหม่ของพี่ดังครับที่ใส่แว่นนะครับผมคือไม่เคยเห็นลุคนี้ของพี่ดังอะคือพอใส่แว่นแล้วดูเป็นเด็กเนิร์ดที่แบบหน้าตาน่ารักมากจริงๆนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่า พี่จุงที่รับบทโจงเนี่ยคือแบบโหทนไปได้ไงอ่ะคือออร่าความน่ารักของโซ่นี่คือออกมาแบบมากจริงๆนะครับนอกจากออร่าความน่ารักของโซ่แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับผมก็คือฉากแต่ละฉากที่ใส่เข้ามาคือแบบ เอ้ยมันสวยมากนะคือมันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันมีความละมุนนะครับผมแบบฟุ้งๆหน่อยๆนะครับอันนี้แบบฉากสวยมากจริงๆแต่ละที่คือแบบไปถ่ายที่ไหนอ่ะโดยเฉพาะไอ้ตรงที่โจ๊กกับโซ่ไปเดินบนพื้นกระจกอ่ะไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับเพราะว่าริวเห็นที่เดินพื้นกระจกนี่ริวเห็นแค่คลิปในจีนนะครับผมอันนี้ที่ไหนริวอยากรู้เหมือนกันนะครับใครรู้บอกหน่อยนอกจากฉากที่เป็น พื้นกระจกแล้วอ่ะอีกฉากหนึ่งที่เห็นแล้วรู้สึกแบบวิคิดถึงมากอยากกลับไปเหมือนกันก็คือที่ โซ่กับโจ๊กถ่ายรูปกันแล้วฉากหลังเป็นรถไฟเหาะริวคิดว่าน่าจะเป็นสวนสยามนะครับผมเพราะว่ามีฉากตอนเล่นม้าหมุนด้วย แล้วมันมีตึกอาคารด้านหลังอันนั้นแหละมันคือสวนสยามไม่ใช่ Dream World นะครับคือโห อยากกลับไปอีกเหมือนกันนะริวเคยไปครั้งหนึ่งอะแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่องไงถ้ามีโอกาสกลับไปอีกอะริวไปถ่ายแน่ๆนะครับจะ part เดียวหรือ2 part 3 part ริวเอาหมดนะครับผม คิดถึงมากๆตอนแรกอะริวนึกว่าวาระซ่อนเร้นอะน่าจะลงหลังจากบทกวีของปีแสงจบนะครับผมแต่ไม่จะผิดคาดไปหน่อยนะครับคืออยู่ๆริวก็เห็นแบบ teaser โผล่ขึ้นมาว่า 5 โมงเย็นวันนี้เจอกับตัวอย่างวาระซ่อนเร้น แล้วจะมาลงตอนไหน พุธพฤหัสเหรอ เพราะว่าพุธพฤหัส Our Skyy ก็เพิ่งจบไปพอดีถูกไหมครับ อ๋อ นี่มาพอมาตัวอย่างปุ๊บ ทุกวันอาทิตย์ เออเนาะ นานๆทีแบบซีรีส์วายของ GMM จะลงวันอาทิตย์บ้างนะครับตั้งแต่แบบพินัยกรรมอ่ะก็ไม่ได้ลงอีกเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นนะจะลง เป็นพวกละครมากกว่านะครับ อย่างอาทิตย์ก่อนหน้าที่จบไปคืออะไร UMG นะครับผม แต่วันนี้ก็วาระซ่อนเร้นก็มาแทนแล้วนะครับผมก็เตรียมหวีดเลยว่าคู่นี้จะมีอะไรซ่อนเร้นบ้างนะครับผมที่ริวดีใจอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ริวตะโกนไปเมื่อกี้ว่าแบบดูผ่านทางดูย้อนหลังผ่าน YouTube ได้ด้วยนะครับผมที่ดีใจอะมันคืออะไรรู้ไหมทำไมถึงดีใจว่าดูผ่านย้อนหลังทาง YouTube ได้ คือเราไม่ต้องรอไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับผมกว่าแบบจะลง YouTube ย้อนหลังให้เราดูให้ประเทศไทยดูอะนะครับผมคือถ้าเป็นเมืองไทยอะมันจะต้องรอไปดูย้อนหลังแอปอื่นก่อนแล้วกว่าจะลง YouTube คือมันก็ผ่านไปประมาณแบบ 5-6 สัปดาห์แล้วอะแต่เรื่องนี้เราสามารถแบบพอดูทางทีวีจบปุ๊บเราอยากดูย้อนหลังดูออนไลน์ต่อ เรามาดูต่อได้ทันทีเลยโดยไม่ต้องรอนะครับผมหรือจะดูออนไลน์ไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ อยากดูอีกก็รีเอารีมันเข้าไป อยากฟินฉากไหนก็ฟินไปอีกนะครับฟินจนขิดไปเลยนะครับผมอันนี้แหละคือแบบสิ่งที่ริวแบบชอบมากๆนะครับผมขอจบการ React ตัวอย่างซีรีส์วาระซ่อนเร้น Hidden Agenda แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมอีก 2 อาทิตย์เองไม่นานไม่นานนะครับผมเราจะได้มารู้กันว่าสิ่งที่ซ่อนเร้นในคู่นี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย